มาค่ะ รุ่น Coco Lane นะคะ ตัดเสร็จครบสีพร้อมส่งแล้วนี่ ตัวนี้เลย น่ารักมากไม่ว่าจะถือคล้องแขนนะคะ หรือว่าจะสะพาย cross body ก็น่ารักมากเลยนี่ ตัดเสร็จครบสีพร้อมส่งเลยตัวนี้นะคะ แอนตัดเป็นหนังแกะนิ่มแล้วเบามากเลยนะคะ ไม่ว่าจะถือไปงานนะคะ แบบนี้น่ารักน่ารักจะไปงานแต่งงานบวชได้หมดเลยนะเนี่ย ไปงานบุญก็สีขาวเนาะอ่าสีดำก็สวย adapt กับเสื้อผ้าได้ทุกสีนี่สีแดงก็เก๋มากเลยนี่ ตัดกับสีเสื้อผ้าได้สวยมากและที่สำคัญนะคะ สายนะคะ สามารถแจ้งความยาวสายที่ต้องการได้เลย อยากได้สั้นได้ยาวนี้ช่างสามารถทำให้ได้เลยนะนี่ นี่เลยสวยเก๋น่ารักน่ารักแบบนี้แล้วที่สำคัญเป็นหนังแกะมันนิ่มแล้วก็เบามากๆเลยด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะใช้งานง่ายมากเปิดปิดปิดล็อกเลยค่ะ มาพร้อมช่องหลังสามารถใส่บัตรได้นะคะ เปิดปิดบิดล็อกนะคะมีแบบนี้เลยน่ารักน่ารักอ่า นี่ บิดล็อกได้เลยค่ะ เปิดมาข้างในนะคะ ฝาข้างในก็ใช้หนังแกะตัวเดียวกับด้านนอกเลย ข้างในก็จะมีช่องนี่ช่องเสียบบัตรนะคะ ช่องซิปให้พร้อมอีกนะคะ นี่ นี่ใช้งานง่ายๆแบบนี้เลยอ่า นี่ cross body ได้น่ารักน่ารักแบบนี้เลย มาพร้อมราคาโปรโมชั่นนะคะ ลดเหลือเพียง สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท จะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ สนใจก็แคปหน้าจอแล้วทักน้องแอดมินได้เลยเนาะนี่สีเทาก็สวยชมพูเทาขาวดำนะคะ แดงไวน์สีน้ำตาลทองนะคะ ตัวนี้ก็สีนี้นะคะ บอกเลยว่า adapt กับยีนได้สวยเด่นมาก นี่สีดึงดูดมากนี่ หรือว่าจะเป็นสีเบจก็ได้นะคะ ที่แอนสะพายอยู่นี้ก็จะเป็นสีเบจนั่นเองอ่ะสนใจก็ทักแชทได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ